เทศบาลตำบลบางพูนได้รับการยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลบางพูนเป็นเทศบาลตำบลบางพูนเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าทับเก้า หมู่ที่ สาม ซอยบัวยายมี ตำบลบางพูน อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดจุดหก ตารางกิโลเมตร หรือ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ ไร่ อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ลักษณะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม การใช้ที่ดินจะเป็นลักษณะของการสร้างที่อยู่อาศัย และโรงงานอุตสาหกรรมเป็นส่วนใหญ่ อันเนื่องจากอัตราการขยายตัวของชุมชน และการเติบโตทางเศรษฐกิจ จึงทำให้วัตถุประสงค์ของการใช้ประโยชน์จากที่ดินในพื้นที่เปลี่ยนแปลงไป เทศบาลตำบลบางพูนมีอาณาเขตดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับองค์การบริหารส่วนตำบลสวนพริกไทย อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี ทิศใต้ติดต่อกับเทศบาลตำบลหลักหก อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี ทิศตะวันออกติดต่อกับเทศบาลนครรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ทิศตะวันตกติดต่อกับเทศบาลตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี ครอบคลุมพื้นที่ตำบลบางพูนทั้งตำบล ประกอบด้วย หก หมู่บ้าน สิบเอ็ด ชุมชน จำนวนประชากรและครัวเรือนในเขตตำบลบางพูนมีจำนวนครัวเรือน หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบหก ครัวเรือน ประชากรแบ่งเป็นชาย หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คน หญิง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบสี่ คน รวมทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ คน โครงสร้างการบริหารงานของเทศบาลประกอบด้วย สภาเทศบาล ประกอบด้วยสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน สิบสอง คน นายกเทศมนตรีตำบลบางพูน นายอำนวย นาคบุรินทร์ เป็นผู้ควบคุมและรับผิดชอบการบริหารงานเทศบาล การแบ่งส่วนราชการและหน้าที่ของส่วนราชการต่างๆ ประกอบด้วย หนึ่ง สำนักงานปลัดเทศบาล ประกอบด้วย สาม ฝ่าย ได้แก่ หนึ่ง ฝ่ายอำนวยการ สอง ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สาม ฝ่ายปกครอง ปฏิบัติงานด้านสารบัญเทศบาล งานเลขานุการ และงานประชุมผู้บริหาร งานประชุมสภาเทศบาล งานด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานรักษาความสงบเรียบร้อย งานทะเบียนราษฎร สอง กองคลัง ประกอบด้วยสามฝ่ายได้แก่ หนึ่ง ฝ่ายบริหารงานคลัง สอง ฝ่ายแผนที่ภาษี และทะเบียนทรัพย์สิน และ สาม ฝ่ายพัฒนารายได้ ปฏิบัติงานในการวางแผนควบคุมกำกับดูแล ปฏิบัติงานการจัดซื้อจัดจ้าง งานจัดการจัดทำทะเบียนพัสดุ การตรวจสอบเอกสารประกอบฎีกาการเบิกจ่ายเงิน การจัดทำข้อมูลสถิติการคลังของเทศบาลพัฒนารายได้ งานปรับปรุงข้อมูลแผนที่ภาษี สาม กองช่าง ประกอบด้วยสามฝ่าย ได้แก่ หนึ่ง ฝ่ายแบบแผนและก่อสร้าง สอง ฝ่ายช่างสุขาภิบาล สาม ฝ่ายการโยธา ปฏิบัติงานด้านการวางโครงสร้างและการก่อสร้างด้านวิศวกรรมงานถนนและสะพาน งานอาคารและสิ่งก่อสร้างอื่นๆ งานด้านขออนุญาตเกี่ยวกับอาคาร งานควบคุมการก่อสร้าง ตรวจสอบ แก้ไขปัญหาร้องเรียนด้านอาคาร งานด้านซ่อมบำรุงรักษา ถนน สะพาน ทางเท้า สี่ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมประกอบด้วยสองฝ่าย ได้แก่ บริหารงานสาธารณสุขและฝ่ายบริการสาธารณสุข ปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขอนามัยสิ่งแวดล้อม ดูแลรักษาความสะอาดสถานที่และแหล่งน้ำสาธารณะ ระบบการจัดเก็บขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลภายในเขตเทศบาล บริการตรวจสอบคุณภาพสถานประกอบการและผู้ประกอบการจำหน่ายอาหาร ห้า กองการศึกษาประกอบด้วยสองฝ่าย บริหารการศึกษาและฝ่ายส่งเสริมการศึกษา ปฏิบัติงานการศึกษาประถมวัย งานส่งเสริมคุณภาพ และมาตรฐานหลักสูตรงานกิจกรรมเด็กและเยาวชน งานกีฬาและนันทนาการ งานส่งเสริมประเพณีศิลปวัฒนธรรม เทศบาลตำบลบางพูน มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวนสองแห่งคือ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางพูน ศูนย์ที่หนึ่ง สุขี และศูนย์ที่สอง สินธร หก กองสวัสดิการสังคม ประกอบด้วย หนึ่ง ฝ่ายพัฒนาชุมชน สอง ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ ปฏิบัติงานด้านการจัดสวัสดิการสังคม และพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส ส่งเสริม พัฒนาศักยภาพคนพิการ ให้ความช่วยเหลือประชาชน ด้านการสงเคราะห์ผู้ประสบภัย และปัญหาความเดือดร้อนในชุมชน ฝึกอบรมอาชีพ และ เจ็ด กองวิชาการและแผนงาน ประกอบด้วยสองฝ่าย ได้แก่ หนึ่ง ฝ่ายแบบแผนและงบประมาณ สอง ฝ่ายบริการและเผยแพร่วิชาการ ปฏิบัติงานด้านการจัดทำงบประมาณรายจ่าย การจัดทำแผนพัฒนาเทศบาล การรายงานติดตามและประเมินผลการดำเนินโครงการ บริการและเผยแพร่วิชาการ ปฏิบัติงานด้านการประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ภายในชุมชน งานนิติกรรมสัญญา ให้คำปรึกษา แนะนำ ชี้แจงข้อกฎหมาย
เทศบาลตำบลบางพูนมียุทธศาสตร์ทั้งหมดเจ็ดด้าน ด้านที่หนึ่ง ยุทธศาสตร์การพัฒนาส่งเสริมสาธารณูปโภคเช่นถนนไฟฟ้าประประปาทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำการผ่านสภาอย่างถูกต้องตามหลักเกณฑ์เพราะผมเล็งเห็นถึงความสำคัญซึ่งในอดีตเทศบาลตำบลบางพูนนั้นเป็นถนนลูกรัง ยุทธศาสตร์ที่สอง การพัฒนาส่งเสริมคุณภาพชีวิตผมเองก็เล็งเห็นผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยเรื้อรังก็ได้ทำการมอบเตียงให้ทำการตรวจเยี่ยมทำการซื้อ วัสดุต่างๆที่เกี่ยวกับผู้ป่วยติดเตียงอันนั้นอันไหนที่มันเบิกไปได้ผิดข้อบังคับผมจะใช้งบส่วนตัวซื้อไปเยี่ยมจะเป็นการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุได้รับผลตอบแทนดีมากเลยครับยุทธศาสตร์ที่สามนะครับ การพัฒนาบำรุงรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ เป็นยุทธศาสตร์ที่ผม เล็งเห็นถึงความสำคัญนะฮะคือหนึ่งรักษาคลองเปรมสองรักษาคลองบางพูนสามรักษาคลองบางหลวงหัวป่ายุทธศาสตร์ที่สี่เป็นยุทธศาสตร์ อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับก็เป็นการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมอันดีงามเช่นการสืบทอดประเพณีสงกรานต์ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษายุทธศาสตร์ที่ห้าเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจนะครับประเทศบาลได้อุดหนุนฝึกอบรมกลุ่มอาชีพต่างๆนะฮะแล้วก็ให้ความรู้ เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวเป็นการต่อยอดโดยตลอดนะครับ ยุทธศาสตร์ที่พัฒนาด้านด้านการบริหารนะฮะก็สามารถอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่มาติดต่อ ที่เทศบาลไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเกิดแจ้งตาย การไปย้ายเข้าย้ายออกที่อำเภอนั้นถือว่า เสียค่าใช้จ่ายเยอะนะฮะและท่านเดินทางมาที่เทศบาลตำบลบางพูนนั้นท่านจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรๆทั้งสิ้นเลยยุทธศาสตร์ที่เจ็ดการพัฒนาท่องเที่ยวในเขตเทศบาลตำบลบางพูนก็มีวัดอยู่สามวัดนะครับหนึ่งวัดบางพูนก็มีที่สักการะบูชาเยอะแล้วก็ยังมีวัด บุญชื่นชู ซึ่งเป็นวัดที่หลวงพ่อแดงดังมากนะครับมีประชาชนได้มากราบไหว้บนบานศาลกล่าวแล้วก็ยังมีวัดเปรมประชามีระดับเกจิดังๆเยอะแยะนะครับบ้านจอมพลสฤษดิ์ ก็ยังมีนะฮะท่านพ่อแม่พี่น้องถ้าเกิดผ่านมาจะแวะไปถึงไปชมเยี่ยมชมต่างๆก็แวะเข้าไปที่บ้านจอมพลสฤษดิ์ได้นะครับณปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่แต่ก็มีการตกแต่งให้สวยขึ้นนะครับก็คงจะเท่านี้นะครับเจ็ดยุทธศาสตร์ที่ผมได้พูดไปนั้นถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะฮะก็เป็นสิ่งที่ผมตั้งอกตั้งใจว่าจะทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ
ในฐานะที่ผมเป็นปลัดเทศบาลนะครับก็ถือว่าเป็นฝ่ายประจำนะการทำงานร่วมกับทางผู้บริหารเนี่ยท่านนายกจะต้องกำหนดนโยบายนะฮะเราก็จะต้องเป็นผู้นำนโยบายไปสู่ภาคปฏิบัติ ในทางที่เราเป็นปลัดเทศบาลเป็นผู้บัญชาการสูงสุดเนี่ยนะครับก็คือก็ต้องเอ่อเข้าใจนโยบายและก็การทำงาน ร่วมกับประชาชนในพื้นที่ด้วยฉะนั้นทำยังไงที่ทำให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้มีความเข้าใจนะครับเพราะว่าประชาชนกลุ่มนี้จะทำเป็นจะเป็นผู้กำหนดนะครับเป็นผู้ที่จะช่วยสนับสนุนให้การทำงานของเทศบาลได้อย่างราบรื่นนะครับเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของนโยบายด้วยนั้นประชาชนมีส่วนสำคัญในการพัฒนาไปอย่างยิ่งประชาชนเองนั้นก็จะต้องมีส่วนร่วมในการร่วมกับทางเทศบาลในการคิดนะร่วมทำร่วมแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็ทำให้ปัญหานั้นลดน้อยลงไปนะครับและจะทำให้เกิดความสงบสุขและมีความเรียบร้อยในพื้นที่มากขึ้นมีความเจริญทัดเทียมกับเทศบาลอื่นๆด้วยครับของคำขวัญในการทำงานของฝ่ายประจำเนี่ยก็คือการมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีหน้าที่รับใช้ประชาชนซึ่งอันนี้เป็นหัวใจสำคัญในการที่เราจะยึดเป็นแนวทางในการทำงานได้ครับ
บางพูนเมืองน่าอยู่ มุ่งสู่คุณธรรม เศรษฐกิจก้าวหน้า การศึกษาก้าวไกล ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมพัฒนาคุณภาพชีวิต